สิ่งที่มัน immersive ที่สุดจริงๆก็คือสนามรบถูกปะ สนามรบของจริงแน่นอน มันมีไว้เพื่อมันเป็น hiking เป็นสถานที่ hiking ให้เราไปตามรอยฉะนั้น
อืม
เจอกันนะก็คือ
<chuckles> เจอกัน
ในวันนั้นผมจะออกจาก museum มาผมก็แบบมันยังพอมีเวลาเหลืออยู่ผมก็แบบว่าแน่นอนวันนั้นคือเรามีเวลาไป อะไรนะ ไปทุกที่ได้ไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่ามันเดินเยอะถูกไหมแล้ววันนั้นก็คือเราก็แบบ เรี่ยวแรงเรามีจำกัดแต่ว่าง่ายๆถูกป่ะเราก็เลยแบบไปแค่บางที่ละกัน ฉะนั้นเรามาดูว่าในวันนั้นผมก็ไปได้ประมาณอะไรนะ 1 2 3 3ป่ะวะ อ่ะ3เอ้ยถ้านับอียาสึก็โดยก็4นะผมไป4จุดหลักๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตรง museum ตรง museum มันนะที่ผมบอกว่ามันเป็นที่ตั้งของ จุดตั้งทัพอีเอยาสึอยู่แล้วนะครับก็คือตรงข้างๆ museum เนี่ย มันจะมีตั้งเป็นอนุสาวรีย์แบบนี้ นี่ เขาจะตั้งป้ายไว้เลยว่าแบบนี่ โตกุกาวะอิเอยาสึมาตั้งทัพบัญชาการทัพก่อนได้รับชัยชนะเนี่ยตรงนี้ ข้างๆ museum เลยเขาทำเป็นสวนไว้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีจุดนึงในข้างในผมไม่ได้ถ่ายป้ายมาป้ายก็มีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ก็บอกมันมีแบบป้ายมีแผนที่ไว้หมดเลยว่าเนี่ยอิเอยาสึตั้งทัพตรงนี้นะแล้วก็ อะไรนะ สั่งบัญชาการการรบครั้งสุดท้ายก่อนที่จะได้รับชัยชนะบลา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 ตรงนี้เนี่ย แล้วผมก็แบบว่ามีก่อนหน้าที่จะมาถึงตรงนี้มันก็จะมีแบบ นี่ รูป นี่อ่ะ อันนี้ที่ตั้งของทัพ อัศวินแดงอ่ะยักษ์แดงอีนาโอมาสะก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยคือจะบอกว่านี่คือกลางเมืองเลยเว้ย ทางเดินข้างถนนน่ะอันนี้คือเดินนี่จากถนนมาตรงเนี้ย จากถนนมามันตั้งธงตั้งป้ายตั้งอะไรไว้เลยเว้ยว่าเนี่ย ขุนพลคนนี้ตั้งทัพตรงนี้ คือมันเป็นเมืองที่คุณสามารถแบบไปตามรอยจุดตั้งทัพทุกจุดได้เลยอ่ะแล้วคุณสามารถแบบประเมินระยะทางจริงๆอ่ะสมมติว่าคุณจินตนาการว่าแบบเนี่ยเอ้ย ยักษ์แดงของเราตั้งทัพตรงนี้แล้วไปบุกทัพไอชิมาสึตรงนั้นต้องเดินไกลแค่ไหน เราก็สามารถเดินอย่างนั้นได้เลยเว้ย
อืม
ใช่ไหมนั่นแหละแล้วก็เนี่ย อันนี้ก็คือเมื่อกี้เอียสึนี่อีนาโอมาสะเนาะแล้วก็ ทัพชิมัสึเนี่ย ที่ผมบอกว่าแม่งแบบยิงไม่ออกรบเนี่ยก็คือกว่าจะเดินไปถึงทัพเขาก็ค่อนข้างไกลนิดนึงเว้ย คือผมเดินแบบ ตอนนั้นผมไปถึงแบบว่าเชี่ย นี่กูอยู่ที่ไหนนี่เป็นแบบนี้ คุณดู คือแบบกูเดินมาถึงเนี่ยแบบผมแบบผมตาลอยเลยแบบ บ้านี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย ดูดิคือแม่งเดินคือมันเหมือนเป็นว่ามันมีความเป็นแบบ location เหมือนเป็นทุ่งกว้างตัดกับป่าตัดกับเนินเขาแล้วก็ตัดกับทุ่งกว้างเนินเขาป่าทุ่งกว้างเนินเขาป่ามันจะเป็นแบบเนี้ย คือภูมิประเทศของ Sekigahara มันเป็นแบบนี้จริงๆเว้ย
อืม
แล้วก็พอเดินลัดเดินผ่านทุ่งนี้ไปปุ๊บก็จะพอเข้าถึงป่าเนี่ยก็จะมีจุดตั้งทัพของทัพชิมัสึเป็นแบบนี้ นี่ แน่ ซึ่งผมก็แบบว่าอ๋อมึงตั้งทัพตรงนี้เพราะว่า เราก็ได้ immersive เว้ยว่าแบบ อ๋อตรงเนี้ยคือมันอยู่ตรงป่ามันเป็นป่าโปร่ง ที่แบบว่า มองออกจากป่าไปปุ๊บอ่ะมึงเห็นแบบว่าเห็นอะไรนะ เห็น เห็นที่โล่งอ่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าข้าศึกอยู่ที่โล่งปุ๊บพวกเราอยู่ในป่าไงก็คือเหมือนแบบเราได้จุดซุ่มอ่ะจุดตั้งแคมป์อ่ะว่าง่ายๆชิมาสึก็เลยแบบแคมป์ตรงนี้
อืม
มีที่หลบแดดอะไรเงี้ยเนี่ยแคมป์ของชิมาสึเป็นแบบนี้เห็นป่ะแล้วป้ายเห็นป่ะเนี่ยป้ายก็คือมีป้ายทั้งป้ายก็มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นลงไว้เนี่ย ในนั้นก็คือเนี่ยมีจุด เนี่ย
โคตรดี
แบบ แบบมีธงตั้งไว้ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยทัพนั้นมันอยู่บริเวณนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งแบบ ดูดีทีเดียวดูดีทีเดียวนะแล้วระหว่างทางเองมันก็จะแบบ คือแน่นอนมันเป็นเมืองอะเนาะก็คือมันก็มีศาลเจ้าระหว่างทางก็คือแบบ คือมันไม่ได้แค่แบบคือเราไม่ได้แค่เดินเพื่อไปตามรอย จุดตั้งทัพอย่างเดียวมันก็แบบเราสามารถไป enjoy ชนบทของญี่ปุ่นได้นี่คือศาลเจ้ากลางทางที่แบบเราเดินผ่านป่าตรงนั้น เนี่ยก็แบบ สวยสวยงามดีเห็นป่ะ มันก็แบบ
อืม
ธรรมชาติอะความเขียวๆอะไรเงี้ยนะ ก็ถือเป็น มันเป็นเส้นเดิน hiking ที่โอเคมากๆเว้ย
ได้หมดเลย อืม
นะ แล้วก็อ่ะนอกจากทางชิมาสึปุ๊บก็มาตรงจุด ออกจากป่าเนี่ยก็จะมาตรงจุดที่เป็นที่ผมลงรูปให้ดูเมื่อกี้ จุดที่ตอน 8 โมงเช้าเริ่มปะทะกันเนี่ยคือตรงนี้ เนี่ย ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมเคยถ่ายผมมีถ่ายคลิปไว้ด้วยเว้ยเดี๋ยวนะผมให้ดูดีกว่า ตอนนั้นผมถ่ายคลิปเดินจากตรงนี้ไปถึงจุดตั้งค่ายของมิซึนารินะครับแล้วก็ตอนนี้คลิปนั้นนะตั้งให้อะไรนะตั้งให้สมาชิกดูอยู่ คลิปนั้นอยู่นี่ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงเนี้ยคือจุดที่แบบว่า <coughs> เขาตั้งปะทะกันตอนนั้นถูกป่ะตอนที่แบบว่าเริ่มศึกนะ ซึ่งอันเนี้ย ในคลิปที่ผมถ่ายเป็น vlog ไว้อะผมเริ่มเดินจากตรงนี้เลยเว้ย นี่จะให้ดู
อืม
นี่อันนี้สมาชิกสามารถเข้าดูได้ก่อนแล้วนะแต่ว่า คนนี้ยังไม่ใช่สมาชิกเดี๋ยวผมทำภาพปกแล้วผมค่อย on air วันหลังนะนี่ ซึ่งวันที่ผมไปลมแรงมากเว้ยคุณดูลมคุณดูความโบกสะบัดของธงดิมันแบบ <laughs> ลมแรง แล้วดูตรงเนี้ยที่มันโล่งขนาดเนี้ยคุณนึกภาพดูแล้วกันว่าทหารทั้งสองฝ่ายหลายหมื่นคนน่ะแม่งปะทะกันตรงเนี้ย
อืม
คือแบบผมยืนตรงนี้ผมก็แบบก่อนถ่ายคลิปนะตอนถ่ายคลิปก็แบบจินตนาการหลับตานะ โอ้ โอ้อียาสืออยู่ตรงนั้นทัพเขาอยู่ตรงนี้ แล้วแบบ แต่ข้างๆตอนนี้ปัจจุบันคือเป็นที่นาเว้ย เนี่ยเป็นที่นาทั้งสองฝั่งแล้วดูดิเห็นป่ะ
อืม
เนี่ย แต่ลมแรงมากกว่านั้นอะลมแรงลมเย็นทีเดี้ยว
โอ ยแต่สวยมากเลยนะ
มันเป็นชนบทที่สวยงามมากแบบ
อืม
กว้างใหญ่ไพศาลแบบ แล้วเราด้วยความที่พอเราไปเลคเชอร์มาใน museum ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นพอมาตรงนี้ปุ๊บเราจินตนาการได้เลยว่าโอ้ทัพตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้นะเรากะระยะทางได้หมดเลยแบบโอ้อียาสึตั้งทัพตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราเดินมาตรงนี้แปลว่า ไออัศวินแดงนั่นแม่งเคลื่อนพลมาถึงตรงนี้ feeling ประมาณนี้อะไรเงี้ย <coughs> เนี่ย แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วจากตรงนี้อ่ะ
อืม
จุดปะทะอยู่นี้ถูกป่ะอ่ะเดี๋ยวผม pause ไว้ตรงนี้กัน จุดปะทะอยู่ตรงนี้ซึ่ง <coughs> ไอ มิสนาริตั้งทัพที่ผมบอกมันตั้งทัพอยู่บนเนินอ่ะ ซึ่งแม่งอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ย แล้วก็แบบว่าเราก็จินตนาการดิแบบตอนนั้นก็คือเฮ้ยเนี่ยทัพตะวันตกตะวันออกแม่งปะทะกันตรงนี้แล้ว มีภาพที่หันซ้ายอ่ะแถวนี้แถวนี้อ่ะ ขาวอีก อ่ะนี่ เนี่ย นี่ เนี่ยนึกภาพว่าเราลบกันตรงเนี้ย แล้วมิซึนาริตั้งทัพอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราก็จินตนาการได้เลยว่าโอ้ระยะแบบนี้เราจะมองเห็นประมาณไหนนะ
อื ม
มันคือของจริงอ่ะมันได้เห็นของจริงเลยว่าเราเดินทางแบบนี้จริงๆแล้วเราได้ไปเห็นอะไรสิ่งเหล่านี้ เนี่ยแล้วเราก็เดินต่อเว้ย เนี่ย เราก็ได้เห็นกะระยะเลยว่าอ๋อที่พอหมอกจางแล้วมันจ้าเอ๋กันอ่ะเพราะว่าจริงๆคือมันไม่ได้ห่างกันมากถูกป่ะมันคือห่างกันพอแบบพอเห็นได้อยู่ว่าใครตั้งตรงไหนอ่ะ แล้วแบบระยะทางมันพอจะแบบวิ่งกันอีกนิดนึงอ่ะอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็คือมึงป้ากันได้เลยอ่ะ เนี่ย แล้วผมก็เดินไปตามทางนะ อันนี้มันคือที่ทุ่งนาทุ่งราบของเขาหมดเลยเว้ยเนี่ยอ่ะ เรามาถึงตรงนี้แล้ว ตรงเนี้ยคือที่ตั้งของทัพชิมะซาคอนคือคนที่เป็นมือขวาของมิซึนาริก็คือตั้งอยู่ข้างล่างเนินเห็นป่ะ ก็คือแบบเนี่ยเป็นค่ายใหญ่ตั้งตรงนี้เลย ก็แบบเราก็เดินมาถึงละ โว้เนี่ยแล้วผมก็แบบผมมาตรงนี้ปุ๊บผมก็หันกลับไปมองว่าอ๋อ museum เราห่างจากตรงนั้นแบบทัพตะวันออกมันจะอยู่ห่างขนาดไหนนะ แล้วก็คือระหว่างที่เดินไปเนี่ยผมต้องถ่ายผมถ่ายคลิปไปด้วยผมก็พูดไปด้วยแหละแต่ผมก็จินตนาการไปด้วยเหมือนกันแบบโอ้เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยสมาชิกน่าจะได้ดูแล้วเหมือนกันเนี่ยผมชี้นิ้วเนี่ยว่าแบบ เนี่ยทัพเอียสึเนี่ยอยู่ museum ตรงนั้นมันอยู่ห่างระยะประมาณนี้นะอะไรเงี้ย อันเนี้ยเนี่ยคุณดูป้ายตรงนี้นะ ป้ายเนี่ยก็คือมีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษคือทุกจุดเนี่ยคนต่างเขาทำมาเพื่อให้คนต่างชาติเที่ยวได้คนญี่ปุ่นก็เที่ยวได้ต่างชาติก็เที่ยวได้ คือความพร้อมของการทำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ผมว่าแม่งดีมากคือสำหรับผมนะ แบบ เต็ม10อ่ะ คือเขาตั้งใจทำจริงๆเว้ยป้ายเป้ยต่างๆคือทำออกมาแบบคุณภาพคุณดูคุณภาพของป้ายก็คือไม่ใช่ป้ายกากๆอ่ะ ทำมาอย่างดีแล้วเขา
จริง
และตรงเนี้ย ค่ายที่ตั้งค่ายเขาอุตส่าห์ทำแบบรั้วไม้แบบ ให้เราเกิดแบบฟีลลิ่งว่าอ๋อเนี่ยกองทหารที่ประจำอยู่ตรงนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะดูดิ เขาทำปะเนี่ยทำรั้วไม้อย่างนี้ออกมาเนี่ยแบบ เนี่ย ดูดิ แล้วแต่ประเด็นคือตรงเนี้ยผมเลือกแบบว่าโอเคที่หมายสุดท้ายของเราในการเที่ยววันนี้เราจะมาแบบ จุดตั้งทัพของมิซึนารินะ แล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นผมก็เข้าใจว่า ทัพมันตั้งอยู่บนเนินใช่ไหมอ๋อก็แค่เดินขึ้นเนินปรากฏว่าวันนั้นอ่ะผมเดินประมาณแบบผมเดินไป 20,000 เกือบ 29,000 แล้วผมมาถึงตรงนี้แบบว่าไอสัตว์กูเจอบันไดเหรอเนี่ย กูมาเจอบันไดเหรอเนี่ยคือแบบโอ้
<laughs> โคตรโหด
my god แล้วตอนนั้นคือจะถ่ายคลิปอยู่ไงจะมาแบบว่าขอนั่งพักก่อนก็แบบ ไม่ได้แล้วอ่ะคือต้องถ่ายวีล็อกคือเราเดินจากจุดปะทะมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วกูไม่นึกว่ากูจะเจอบันไดไง เราก็ไต่บันไดไปถ้าใครได้ดูไปแล้วก็จะพบว่าผมแม่งเสียงแม่งเหนื่อยแล้วอ่ะ เนี่ย เราก็ขึ้นไปดิ แต่เราก็ต้องขึ้นไปเว้ยตอนแรกผมตอนนั้นเริ่มสองจิตสองใจว่าเฮ้ยกูตัดคลิปแค่นี้ก่อนดีวะแต่แบบเอามาแล้วก็ต้องขึ้นสิวะ แล้วก็พอขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ได้เห็นเลยจริงๆว่าแบบ โอ้โห คือทำเลของทัพมิซึนาริมันสุดจริงๆเว้ย คือเขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบมากๆอ่ะ ดูทำเลเขาดิ นี่คือที่ตั้งทัพของมิซึนาริที่แบบว่า รอมาแล้วอ่ะว่าแบบ กูจะเปิดตรงนี้อ่ะ แล้วมันเป็นจุดที่แบบมองเห็นทุกอย่างจริงๆเว้ย
อืม
มันเป็นจุดที่เขาเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบที่สุดในสนามรบนี้แล้วจริงๆอ่ะ แต่นั่นอ่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะก็คือเขาคือผู้แพ้ นี่คือทำเลที่ตั้งทัพของผู้แพ้ คือแบบโอ้โห มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็แบบ มันสะท้อนใจเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆอะตอนแรกเราควรจะได้แบบขึ้นไปดู ขึ้นไปตรงไอ้เนี่ยระเบียงตรงเนี้ย เขาทำระเบียงไว้เขาทำเหมือนเป็นแบบระเบียงแบบหอสังเกตการไว้เว้ยแต่ว่าแม่งมีทัวร์มาพอดี ทัวร์ก็ยืนกันเต็มเลยดูดิ
อืม
นะแล้วเขาก็แบบมีเจ้าหน้าที่ของ museum ไว้ยืนอธิบายอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเราก็เลยแบบไม่ได้เข้าไปนะ แล้วจริงๆในรูปนี้คุณอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ประเด็นคือเจ้าหน้าที่ museum เขาจะแต่งตัวเป็นขุนพลด้วยเว้ย
โอ้โห เออจะอินปานนั้น
คือเจ้าหน้าที่ museum ที่คือเขาเหมือนรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นแพ็กเกจทัวร์ของเขาก็คือเจ้าหน้าที่ museum เขาจะมาประจำตามจุดต่างๆมีเวลากำหนด ไว้ว่าเจ้าหน้าที่ museum จะมา standby จุดนี้กี่โมงบ้างกี่โมงบ้างจะมีลงไว้เว้ย แล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ museum เขาจะมาบรรยายตรงจุดนี้พอดีแล้วก็คือแบบมีคนมายืนรอฟังพอดีอะไรเงี้ยซึ่งก็แบบก็ดีนะ เป็นกลุ่มทัวร์มาตรงนี้พอดีอะไรเงี้ยผมก็แบบก็ยืนดูแต่ว่าเขาก็ถ่ายคลิปเดินไปรอบๆด้วยอะไรประมาณนั้น แล้ว โอ้ยขอโทษแล้วอันเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนว่าในเสียงในคลิปมันเข้าไว้หรือเปล่านะแต่เจ้าหน้าที่ที่เขาอธิบายอ่ะเขาเล่าประหนึ่งแบบมี inner ประมาณแบบใส่ dialogue ไปด้วยอ่ะแบบประมาณว่า ตอนนั้นมิซึนาริก็ได้พูดว่า ทำไมกันนะโคบายาคาวะถึงไม่ตอบสนองตามสัญญาณที่ข้าส่งไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขามีอะไรนะ role play นิดๆด้วยอ่ะซึ่งแบบมันเจ๋งดีเจ๋งดีซึ่งแบบ มันเป็น service ที่ผมว่าแบบเราประทับใจมากกับการมาสนามรบแห่งนี้อ่ะ เนี่ยแล้วในทริปวันนั้นอ่ะก็คือ location สุดท้ายที่ผมมาตรงเนี้ยก่อนกลับนะก็คือ ตรงจุดนี้จุดตั้งทัพของอิชิดะมิซึนารินะ เนี่ยก่อนที่เสร็จตรงนี้ปุ๊บผมก็จะเดินกลับสถานีรถไฟแล้วก็รอรถเที่ยวกลับที่จะกลับตัวไอ้เมืองกิฟุเพื่อพักผ่อนนะ ในวันนั้นก็คือเลยเป็นการตามรอยสนามรบ Sekigahara ที่ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ถ้าคุณชอบ Sengoku ถ้าคุณแบบคุณเคยเล่นไอ้เกมเซนโกคุต่างๆนานามาแล้วอ่ะแล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าอยากจะตามรอยเซนโกคุนี้สักครั้งหนึ่งอ่ะ สักครั้งหนึ่งว่าสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะ มันก็อาจจะเคยมีสนามรบต่างๆเด่นๆในศึกเซนโกคุเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบเขาฮิเอที่ผมเคยไปมาเมื่อปีที่แล้วหรือ แม้แต่ในเมืองโอซาก้าเองก็คือเคยเป็นแบบนะโนบุนากะตีกับวัดฮอนโนจิไอ้วัดอะไรนะวัดฮองกันจิ สงครามที่ปราสาทโอซาก้าก็เคยมีก็จริงแต่ว่า battle ที่สำคัญที่สุดของสงครามเซนโกคุก็คือ Sekigahara ดังนั้นที่นี่เนี่ย
อืม
แล้ว ที่นี่เนี่ยเขาอุตส่าห์ทำแบบนะมีป้ายที่เป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษมี museum ที่พร้อมสำหรับชาวต่างชาติขนาดนี้ แล้วทั้งเมืองทำไว้เพื่อ ในการ เดินตามรอยขนาดนี้เนี่ย มันครบเครื่องมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนเซนโกคุ มาที่เนี่ยครบมีทุกอย่างที่สาวกเซนโกคุอยากจะสัมผัสอ่ะ มัน inner ตรงนี้มาเต็มจริงๆแล้วก็มีอีกหลาย location ที่ผมไม่ได้แวะไปคือมัน นอกจาก museum ที่ผมลงไว้เป็น museum หลักเนี่ยมันเหมือนกับแบบมี museum เล็กๆที่เป็นแบบ museum โชว์ของเก่าแบบพวกแบบชุดเกราะโบราณที่เก็บไว้เป็น museum แยกย่อยมีจุดอื่นๆอีก แต่แบบโหถ้าเดินตามรอยตรงนี้คือคุณต้องมาที่นี่วันเดียวอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ ถ้าจะมาเก็บแบบเก็บเยอะๆเลยนะ เพราะว่าเส้นทางแค่เส้นทางเดินโดยรอบเนี่ยมันก็แบบ เท่าไหร่อ่ะ มันก็ ประมาณ10กิโลแล้วอ่ะรอบเอางี้นะเส้นรอบวงของสนามรบเนี่ยมันแบบ 10-20 กิโลได้อ่ะ ดังนั้นมันคือมาใช้เวลาในการเดินค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อืม
ประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นทางคุณสุพลถามมาว่าเดินไกลไหมครับจากผมเปิด Google Map ให้ดูเลยแล้วกันจะได้แบบว่าเห็นภาพเดี๋ยวนะ อันนี้ ดูไหนวะ Google Map นี่ ดูระยะทางใน Google Map กันเลยแล้วกันสมมติจากสถานี Sekigahara Station ไป campsite ของ อันนี้แล้วกันเรานี้เอาหน่อย จากตรงนี้ นะอันนี้คือ campsite ของอิชิดะมิซึนาริ เดี๋ยวนะผมขยับจอนิดนึงก่อน นะ นี่คือที่ตั้งทัพของมิซึนารินะแล้วก็เราเดินมาสถานี Sekigahara เท่าไหร่ 1.6 กิโลเมตรครับ
อืม
ถามว่าไกลไหมไม่ไกลมากอย่างที่ผมบอกสนามรบนี้มันไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนั้น มันก็เลยแบบว่าตอนที่พอหมอกจางปุ๊บทุกคนก็อาจารย์เออยู่ตรงนี้กันแล้วอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ว่า สมมุติว่าคุณลองแบบวางแผนจากอะไรนะ ที่ตั้งทัพของอิชิดะมิซึนาริไปชิมาสึ encampment เอ้ยขอโทษขอโทษมันเป็นชิมะ ทำไม ไม่ได้คือ search ใน Google มันยากนิดนึงแต่ว่าเอาเป็นว่า เอาเนี่ยอย่างเนี้ยมิสนาริลงมาชิมาสึอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นว่าก็เดินนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือ ถ้า Google Map มันเนี่ยเรามีแผนที่เขาแจกแผนที่แล้วเหมือนกันเราคือใช้แผนที่นี้อ้างอิงกับ Google Map ของเราได้เป็นต้น แล้วก็หรือแม้แต่แบบอย่างจุดที่ผมบอกไอ้อะไรนะ โอทานิโยชิสุกุเนี่ยแบบ ที่เซปุกุตัวเองแล้วให้ลูกน้องเอาร่างไปฝังอ่ะ เขาก็มีสุสานด้วยเว้ยเขาทำเป็นสุสานไว้ให้ ก็มี แล้วสุสานเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ มีจุดให้ถ่ายรูปด้วย อ่ะ เนี่ยโอทานิโยชิสุกุเซปุกุตรงนี้นะครับแต่ว่ามี panel ให้ถ่ายรูปด้วย ดูดิ
<chuckles>
นี่สุสานของเขานะ สุสานของเขาแต่
<laughs> เออเออ ไม่คิดมากดี <chuckles>
มี panel ให้ถ่ายรูปแล้วก็ข้างๆ panel ก็เป็นสุสานจริงๆดูดิป้ายสุสานปั๊บเนี่ย มีสุสานอยู่ตรงนี้แล้วก็มี panel ให้ถ่ายรูป panel เจ้าของสุสานให้ถ่ายรูป เจ๋งป่ะ ดูดิ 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 อยู่ในป่าเลยเนี่ย
อืม
แล้วป้ายเขาก็เนี่ยป้ายเขาก็มีทั้งสองภาษาดูดิ คืออย่างที่ผมบอกจุดนี้เมืองนี้เขาทำเป็นพร้อมให้ท่องเที่ยวพร้อมให้สาวกเซนโกคุเที่ยวอย่างเต็มที่เลย อย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะ อ่ะหรือแม้แต่ไอคนทรยศ คนบายาคาวะฮิเดอากิ ก็มีจุดตั้งทัพแต่อยู่บนภูเขาเลยเพราะว่าไอ้นี่มันแบบตั้งอยู่ค่อนข้างจุดไกลแล้วก็แบบเนี่ยมีป้ายจุดที่แบบว่าอยู่ค่อนข้างห่างมาหน่อย เนี่ยมีธงมีอะไรเหมือนกันนะ คือทุกจุดมีเป็นจุดท่องเที่ยวหมดเลยสำหรับสนามรบ Sekigahara นี้สามารถใช้เวลาท่องเที่ยวเนี่ยแบบได้เต็มที่มากๆนะ ดังนั้น แนะนำนะถ้าคุณเป็นแฟนเซนโกคุเนี่ยแนะนำ ให้มาที่นี่นะ
อืม
วิธีการเดินทางก็จริงๆแล้วนะ ตรงเนี้ย ถ้าคุณพักในเมืองกิฟุที่ผมไปพักรอบนี้นะ เมืองกิฟุมันอยู่ตรงนี้เนี่ย จังหวัดกิฟุเนี่ยตัวเมืองมันอยู่ตรงนี้นะซึ่งเราถ้าคุณแบบมาพักที่เนี่ยแบบสมมติพักที่เนี่ยนอนสักคืนสองคืน ตรงเนี้ยนะมันนั่งรถไฟมาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองถึงสถานี Sekigahara เลย ไม่ไกลมากครึ่งชั่วโมงถูกป่ะ
อืม
ดังนั้น
ชั่วโมงแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเดินทางไม่ได้ยากเลยสำหรับการมาตรงนี้นะ
อืม
ฉะนั้นย้ำอีกทีถ้าเป็นแฟนเซนโกคุ ที่นี่คือหนึ่งใน best place เป็น bucket list ที่ผมแนะนำให้ทุกคน ที่ชอบมานะครับ นะ